โอเค สวัสดีครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวเรามาเจอกัน ที่ตัวดาบนะครับ ตอนนี้ตัวดาบเวล140ละ กำลัง จะเปลี่ยนเซียน4อยู่นะครับ ตัวนี้140เวลมาทั้งหมด 23 วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 3 สิงหานะครับ ก็ตอนนี้อัพมา 140 ไอตอน เปลี่ยนคลาส3เสร็จอะผมไม่ได้มาอัปเดตตัวของปราณนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเดิมมากนักนะครับ จากเซียน2เซียน2ขึ้นมาปุ๊บ ผมมาเปลี่ยนเซียน3ตอน103 136หรือ137นี่แหละ ก็คือเพิ่งจะมาเปลี่ยนเซียน3นะครับ ซึ่งพอเปลี่ยนเซียน3มาก็ไม่ได้อัพอะไรเพิ่มมากมาย ก็จะมีตัวปานแท้เนี่ยที่อัพเพิ่มจนเต็มนะครับ ส่วนแล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวปานเซียน3ตัวนี้ มังกร เพลิงแผดเผานะครับ ก็อัพจนเต็ม จากนั้นก็เจียด point 2 point ไปอัพอันนี้1อันนี้1อันนี้ไปอัพไว้อย่างละ1เพราะว่า เดี๋ยวพอเปลี่ยนเซียน4เสร็จปุ๊บเนี่ย เราขั้นต่อไปเราต้องเปลี่ยนเซียน5ถูกไหมซึ่งเซียน5เนี่ย quest เนี่ยมันจะต้องให้เราลง war นะครับ ลง war ไปเก็บเหรียญมานะครับ ในการเปลี่ยนคลาส5คลาสเซียน5นะครับ ผมก็เลยกดไว้อย่างละ1ก็คือไม่ได้เน้นมากแต่กดเอาไว้นะครับ ให้มันช่วยในการลง war ได้ดีขึ้น แต่ก็จะไม่อัพต่อก็จะอัพไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลง war เป็นหลักอยู่แล้ว ก็คือลงเพื่อเอาแต้มมาเปลี่ยน คลาสเซียน5เท่านั้นนะครับ เสร็จทีนี้เดี๋ยว เราไปเปลี่ยนกัน ผม ไปทำ quest มาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ส่ง เพิ่งไปโยนบอสมาเมื่อกี้ โอเค อัพเป็นเซียนสีเรียบร้อย ทีนี้ เซต เนื่องจากว่าเล่นตัวดาบก็เซตผมจะใส่แค่บวก6นะครับ ไม่จำเป็น แต่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนอาวุธกับเสื้อ แต่ว่า คือมันยังหาซื้อไม่ได้นะครับ ก็คือยังใช้เซตนี้ไปก่อน มันยังหาซื้อเสื้อ140ไม่ได้ แล้วก็อาวุธ140ก็ยังหาไม่ได้ ขนาดหาบวก6ก็ยังหาไม่ได้ครับ ตอนนี้ ส่วนสร้อยอันนี้พอดีผมใส่มังกรอยู่เดี๋ยว อีก2วันตอนปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะครับ สร้อยนี้มันจะหาย ผมก็จะมาใส่สร้อยนี้ต่อ แต่ตอนนี้เก็บไว้ก่อน แล้วก็ปราณก็จะมีเปิด ของเซียนสีนะครับ ตอนเซียนสีของดาบเนี่ย ไม่ต้องรีปราณ ตอนเซียน3ผมก็ไม่ได้รีนะครับ พอมาเซียนสีก็ไม่ต้องรีนะครับ กดลมข้างไป กดอสรพิษไป ซึ่งอสรพิษเนี่ย มันจะยับยั้ง skill ฝั่งตรงข้ามให้ใช้ไม่ได้ผลแล้วก็ยับยั้งความโปรดด้วย3วิ เพราะฉะนั้นผมจะกดไว้1สำหรับในการลง war เพื่อเก็บแต้มนะครับซึ่งโอกาสสำเร็จเนี่ยมันต่ำอยู่แล้วแหละแต่เราจะเสีย point ไปแค่ point เดียวก็จะมีปานนี้1 2แล้วก็ปานนี้3 3ปานเนี่ยจะกดแค่อย่างละ1นะครับ เราเสียไป3 point เพื่อที่จะได้ตัวปราณขึ้นมานิดนึงในการไปช่วยลงวอ จากนั้นผมก็จะอัพตัว ลมคลั่งนะครับเต็มเลย แล้วเมื่อ level up เนี่ยผมก็จะมาอัพลมคลั่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มนะครับก็ประมาณนี้ของ เซียน4นะครับไม่มีอะไรมาก ส่วนที่เวลตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมไม่ได้รีบแล้วนะตัวดาบเนี่ย เพราะว่า1ก็คือยังหาเสื้อกับอาวุธไม่ได้นะครับ2ก็คือยังไม่มีตี้ประจำนะครับอันนี้ก็จะเป็นตี้ที่แบบมา อาศัยเขาอยู่นะครับ ก็จะอันนี้คือเขาเล่นคนเดียวเลยนะเขาเล่นคนเดียวเลย ซึ่งตอนนี้ก็มา อาศัยเก็บเวลด้วยครับ ซึ่งเก็บเวลตอนนี้ก็คือเก็บอยู่ที่ปากกมันก็ไม่ได้ไว ก็คือผมไม่ได้ไปเวลในส่วนกลางหรือว่าจะมาเวลตรงกระท่อมลังโจรตรงนี้ก็ไม่ได้เวลนะครับ เพราะตี้มันค่อนข้างหายากถ้าจะเวลก็คือต้องซื้อที่ ต้องซื้อที่เวล ซื้อที่เวลซึ่ง ถามว่าซื้อมาปุ๊บผมมาคนเดียวไง มีตัวเดียวก็ไม่ได้มีตี้ประจำ มันก็ไม่รู้จะซื้อมาทำไมมาเวลคนเดียวถูกไหมแต่ถ้าโอเคผมมีตี้ประจำอะไรเงี้ย ก็จะค่อยหาซื้อที่เวลเอานะครับ แต่เดี๋ยวพอได้เสื้อกับอาวุธเซียนซีอ่ะ ผมน่าจะย้ายไปยอนบีเลยนะครับ แล้วก็ไปหาตี้ยอนบีเอา แต่ตอนนี้ก็คือเวลปากกไปก่อน ใช่ ก็ประมาณนี้มีมาอัปเดตนิดนึงนะครับไม่ได้เยอะมากมายเพราะว่า ตัวดาบก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ปราณก็ไม่ต้องรีบ่อยเหมือนอาชีพอื่นอย่างตอนผมเล่นตัวหมอเนี่ย รีบ่อยมากคือเปลี่ยนคลาสทีผมรีทีนึงใช่ แต่ตัวดาบเนี่ย ตัวปราณมันค่อนข้างต่อเนื่องกันอะแล้วมันก็จะประมาณนี้แหละมันก็ไม่ได้อัพอะไรมากมายเดี๋ยวเราก็อัพอันนี้ให้เต็มนะครับ ใช่พออัพอันนี้เต็มแล้วสมมติว่ามันยังไม่150ใช่ไหมแต้มที่เหลือก็ เดี๋ยวอาจจะมาอัพตัวนี้ให้เต็มต่อนะครับ ถัดจากอันนี้นะครับ จากอันนี้ก็จะมาอัพอันนี้แล้วก็มาอัพอันนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าขึ้นเซียน5ก่อนก็เดี๋ยว ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งตอนเซียน5นะครับเดี๋ยวเซียน5เดี๋ยวน่าจะรีใหม่แหละ คงรีใหม่ ก็เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันเซียน5เดี๋ยวผมคาดระยะเวลาก่อน เซียน5เหรอ กี่เดือนนะ ตอนนี้เล่นมา23วันมัน140 140เซียน5ก็น่าจะ แต่ น่าจะไม่เร็วเพราะว่าตัวดาบผมจะเวลเรื่อยๆนะครับไม่ได้ซีเรียสเรื่องเวลมาก ก็คือปล่อยไปสนุกๆนะครับเน้นความสนุกมากกว่าตัวดาบอ่ะ ส่วนตัวหมอตอนนี้ก็158 50กว่าเปอร์ แล้วทีนี้รู้สึกว่ามันจะมีบัฟตี้มาต่อถ้าจะไม่ผิดนะมันจะมีบัฟตี้มาต่ออีก2อาทิตย์ เอ้ยไม่ใช่2อาทิตย์ดิเดือนนึงไหม ไม่แน่ใจ มันจะมีบัฟตี้มาต่อแล้วทีนี้ การมาต่อของบัฟตี้เนี่ย มันน่าจะทำให้ตัวหมอผมไปถึง160ได้นะครับเพราะมันเหลืออีกเวลครึ่งอ่ะ ตอนนี้มัน158 50% แล้วมันก็เหลืออีก1เวลครึ่งซึ่ง ถ้าได้บัฟปาร์ตี้เนี่ย น่าจะ160ได้ทันนะ ได้ทัน เดี๋ยวนะผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมขอดูก่อน กี่วันนะ30หรือเปล่าอ่ะเดือนหนึ่งหรือเปล่า จำไม่ได้อะ เดี๋ยวดูก่อน รับ buff ปาร์ตี้เอ้ย1เดือน1เดือน รับ buff ปาร์ตี้ 50% 1เดือน แต่ เดี๋ยวนะ มันถึงหรือเปล่าวะเดี๋ยวผมดูก่อน อ๋อมันให้เป็น บทแล้วก็ ให้เป็นแต้ม เยอะสุด ห่วงใย 1,000เลือด5ล้านเหรอ 50,000 50,000 500,000 5 ล้าน 50 ล้าน โอเคบอสน่าจะเดี้ยงเรียบร้อย ก็แสดงว่าน่าจะได้นะครับ buff ปาร์ตี้ 50% 1 เดือนแต่ว่าเขาไม่แน่ใจว่ามันจะเริ่ม หลังจาก buff ตี้รอบนี้หมดเลยหรือเปล่า แต่คิดว่าเขาน่าจะให้เริ่มเลยนะน่าจะเริ่มต่อเนื่องเลยอ่ะ ซึ่งผมน่าจะ160ได้ทัน นะ ไม่น่าจะเกินเดือนอ่ะน่าจะ160ทัน ส่วนตัวดาบนี้ ตั้งเป้าไว้สัก145ก็พอ จะทันหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เดี๋ยวลองตั้งเป้าไว้สักประมาณ ระยะเวลาเดือนหนึ่งเนี่ยให้ได้สัก145ก็ถือว่าโอเคไม่ได้รีบมากนะครับ ก็ประมาณนี้แหละว่าหมอผมใช้เวลาเท่าไหร่วะ เดี๋ยวผมขอดูตัวหมอก่อน ตัวหมอนี่จะเวลช้าช้ากว่า หมอบู เดี๋ยวนะผมไปดู playlist ก่อน หมอบูไปเซียน5ในใช้เวลา6เดือนนะครับ6เดือน ซึ่งถือว่านานนะนานมาก6เดือนเนี่ย ไอตัวนี้เวลมา23วันได้140 140มา23วันตีกลมๆว่าเวลมาเดือนหนึ่ง ก็จะเหลือเวลาอีก4เดือน4เดือนเนี่ยเรามีบัฟตี้มา 50% เดือนหนึ่ง ถ้าเวลไปถึง145ก็ถือว่าเร็วนะตัวนี้ ใช่แต่ผมตั้งเป้าไว้สัก145แล้วกันเดือนหนึ่งอะ ในการ มีบัฟปาร์ตี้นะครับ1เดือน แต่อาจจะเกินก็ได้แต่ผมประเมินไม่ถูกไง อย่างตัวหมอเนี่ยใช้เวลาจากเซียน4ไปเซียน5เนี่ยประมาณ5เดือน4เดือนกว่าๆ4เดือนกว่าๆในการเวล140ไป150ตัวนี้มีบัฟตี้ไปแล้วเดือนหนึ่ง น่าจะประมาณนั้นแหละเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าเดี๋ยวหมดบัฟตี้30วันเนี่ย เลเวลจะไปอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ แต่ผมตั้งเป้าไว้แค่145นะครับไม่ได้ตั้งสูงมาก เพราะว่าตัวดาบก็จะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ได้รีบไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะเน้น ในเรื่องของการหาปาร์ตี้ประจำ อย่างตัวหมอเนี่ยผมมีที่ประจำอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวจะหาที่ประจำให้ตัวดาบอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ในระหว่างนั้นตอนนี้กำลังคิดอยากจะเล่นเพิ่มอีกตัวหนึ่ง แต่ยังเลือกไม่ได้เพราะว่า เลเวลต่ำลงไปกว่านี้ประมาณเซียน3เซียน3เนี่ยผมมีตี้ประจำอยู่ตี้หนึ่ง มีตี้ประจำอยู่ตี้หนึ่ง มีตัวละครประจำทั้งหมด6ตัวแล้วมันว่างอยู่2ที่ มันว่างอยู่2ที่ซึ่งตอนนี้ผมกำลังคิดว่า ผมจะปั้นอะไรขึ้นมาเล่นดีแต่ผมอาจจะปั้นมาแค่ตัวเดียว ก็จะไม่ได้เน้นการเล่นเยอะมากมายอาจจะปั้นมาสักตัวหนึ่งแต่ปัญหาคือยังเลือกไม่ได้ว่าจะเล่นอะไร เดี๋ยวค่อยมาดูกันแต่แนวโน้มอาจจะเป็นทวนหรือเปล่า แต่ทวนนะผมเคยเล่นแล้วไงทวนผมเคยเล่น เซียน5แต่เป็นทวนที่ผมซื้อตัวนั้นผมไม่ได้เล่นเอง ผมซื้อเซียน557มาแต่ว่าเล่นได้แป๊บหนึ่งผมก็ขายไปเพราะว่า ตอนนั้นรู้สึกว่า ตอนนั้นที่ขายรู้สึกว่าอ๋อตอนที่ขายทวนมันเป็นช่วงก่อนที่ เซิร์ฟ7ดาราจะเข้า ผมก็เลยปล่อยตัวทวนไป เพื่อที่จะเตรียมตัวในการไปเล่นเซิร์ฟ7ดาราณตอนนั้นนะ ก็เลยปล่อยไปปล่อยพินไปด้วยพินเซียน4ใช่ ตัวพินเล่นมาเองเซียน4แต่ตอนนี้กำลังคิดว่าเนี่ย2ตัวที่มีแนวโน้มว่าอยากจะเล่นก็คือทวนกับพิน นะครับพินแต่พินเนี่ยถ้าผมเล่นเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เล่นสาย sup นะ ถ้าจะเล่นพินใหม่เนี่ย อาจจะเล่นเป็นสายบู เพราะว่า พินสายบูเนี่ยทำ damage ให้ตีค่อนข้างดี ใช้คำว่าดีมากเลยแหละ แต่ปัญหาคือตัวก็บาง พอมันเปลี่ยนไปเป็นสายบูปุ๊บเนี่ยมันจะตัวบางนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มี debuff ที่ มอนมาตีแล้วติด debuff สะท้อนอ่ะ มอนมันจะไม่โดนปานนั้นถ้าเราเล่นสายบูนะ เพราะว่า สายบูมันก็ต้องไปเล่น buff หมู่ถูกไหม แต่มันจะช่วยในการเก็บเวลให้ตีดีมากนะครับค่อนข้างไวเลยทีมเนี่ย ตีแรงด้วยเป้าก็เยอะ แต่ว่าน่าจะบางหน่อยแต่เดี๋ยวอาจจะลองเล่นดู ผมอยากจะลองเล่นดูว่าถ้าเล่นแล้วทำของกลางๆเนี่ยมันจะไหวไหม คือถ้าทำของสุดเนี่ยมันไหวทุกอาชีพอยู่แล้วถูกไหมแต่ถ้าทำของแบบกลางๆเนี่ยจะไหวหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ ทวนก็เหมือนกันตัวทวนเนี่ยถ้าทำของกลางๆเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าหลังเซียน4ขึ้นไปเนี่ยจะไหวแค่ไหน นะครับเพราะว่าตัวทวนที่ผมเคยเล่น100เซียน5 158เอ้ย157อ่ะ ของกลางๆก็ ยืนลำบากอยู่นะครับเวลาคลั่งหมดเนี่ยยืนลำบากอยู่ ก็เดี๋ยวขอคิดอีกทีนึงขอไต่ตองก่อนว่าจะเล่นอาชีพอะไรดี ครับเพราะว่ามันก็น่าเล่นหลายอาชีพนะ อย่างอาชีพหมัดเนี่ยผมก็อยากลองเหมือนกัน ใช่ก็เดี๋ยวขอเวลาคิดก่อนแต่พยายามจะ รีบคิดเพราะว่าช่วงนี้มีบัฟตี้นะครับช่วงนี้มีบัฟตี้ก็พยายามรีบคิดอยู่ว่าจะเล่นอะไรดี ใช่ก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรอัปเดตนะครับ อาจจะเป็นตัวหมอหรืออาจจะเป็นตัวดาบ หรืออาจจะเป็นตัวใหม่อันนี้ไม่รู้ ตอนนี้ยังไม่มี plan นะตอนนี้ยังไม่มี plan ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ